โครงการเยียวยาเราชนะ ขยายเวลาในการลงทะเบียน เพิ่มธนาคารในการลงทะเบียน แล้วตรวจสอบสิทธิ์ที่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โครงการเยียวยาเราชนะ เป็นโครงการที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย โดยได้เปิดให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามโครงการกำหนดได้ลงทะเบียน ซึ่งในรอบนี้นะคะ เป็นรอบสุดท้ายของการลงทะเบียนเราชนะแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่ารอบนี้ใครบ้างที่สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ คือได้แก่ผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะในการลงทะเบียน ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองไม่สำเร็จนะคะ ในการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะที่ผ่านมาค่ะ โดยกระทรวงการคลังนะคะ ได้ขยายเวลาในการลงทะเบียนให้ได้ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 ค่ะ โดยได้เพิ่มสถานที่ในการลงทะเบียนนะคะ จากเดิมเป็นธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ตอนนี้นะคะได้เพิ่มธนาคารออมสินนะคะ และธนาคารธกสทุกสาขาเช่นกันค่ะ โดยจะเริ่มให้บริการลงทะเบียนนะคะ ที่ธนาคารออมสินและธนาคารธกส ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ คือในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ยังสามารถไปลงทะเบียนได้เหมือนเดิมค่ะ และยังมีหน่วยบริการเคลื่อนที่นะคะของธนาคารกรุงไทยให้ท่านสามารถลงทะเบียนได้เช่นกันค่ะ สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมไปในวันลงทะเบียนนะคะ คือบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด บัตรที่มีแถบแม่เหล็กค่ะ ในการใช้สิทธิ์นะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนที่ธนาคาร ท่านสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แบบสมาร์ทการ์ดไปใช้จ่ายตามร้านค้าที่ร่วมรายการเราชนะนะคะ โดยท่านจะต้องยืนยันด้วยรหัสพินตัวเลข 6 หลักที่ท่านได้ตั้งไว้กับทางธนาคารในวันที่ลงทะเบียนค่ะ และในการตรวจสอบสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ธนาคารนะคะ ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน www.raochana.com ค่ะ หรือท่านจะโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 02-111-1144 ได้เลยค่ะ โครงการเยียวยาเราชนะนะคะ ได้ขยายเวลาในการลงทะเบียนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 หากท่านนะคะมีญาติพี่น้องนะคะ หรือคนรู้จักที่มีคุณสมบัติตรงตามที่โครงการกำหนด ช่วยแจ้งให้มาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ที่ธนาคารและหน่วยบริการเคลื่อนที่ได้เลยค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้รับเงินเยียวยาช่วยแบ่งเบาภาระลดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ค่ะ และหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณมากค่ะ